กูกยอีกแล้วนะคะวันนี้กุ๊กก่พาทุกคนมาเที่ยวกันที่จังหวัดระยองที่สวนสุพัฒทาแลนั่นเองนะคะซึ่งสวนนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะที่นี่นะคะมีพื้นที่กว่า800ไร่เลยมีผลไม้เยอะแยะเลยนะคะพวกเราได้เดินเที่ยวชมกันแล้วก็ยังมีบุฟเฟ่ผลไม้นานาชนิดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าข้างในเนี่ยมีอะไรกันบ้างตามเขาเลยค่ะ

¡Está! กดไลค์กดแชร์กดซับสไคร e กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ